คุณกำลังฟัง PRD7Podcast
ทุกเรื่องราวที่ประชาชนต้องรู้ ทุกนโยบายรัฐที่ประชาชนควรรู้
กับรายการคนคุยข่าว ฟังข่าวง่ายๆ ใกล้ฉัน
โดยแพท สุพรรษามาหมัน เกี่ยวกับการช่วยเหลือและให้กำลังใจครอบครัวของทหารกล้านะคะ ผู้เสียสละชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ สำหรับข่าวนี้นะคะ นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่า รัฐบาลขอขอบคุณและชื่นชมสถาบันการศึกษาหลายแห่งเลยค่ะ ที่พร้อมใจกันมอบทุนการศึกษา ให้แก่บุตรหลานรวมถึงคู่สมรสนะคะ ของทหารที่ได้เสียชีวิตไปค่ะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอดการศึกษา เรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นการตอบแทนความเสียสละของนักรบแนวหน้าค่ะ ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน หรือแม้แต่ประชาชน ผู้ที่อยู่ร่วมปกป้องชายแดนค่ะ การเสียสละนั้นนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ในสนามรบค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ายังหมายถึงการเสียโอกาสในชีวิตไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สถาบันการศึกษาแห่งแรกนะคะ เป็นของกลุ่มในเครือวงชวลิตกุลค่ะ ซึ่งมีโรงเรียนเกียรติคุณวิทยา วิทยาลัยเทคโนโลยีช่างกล พาณิชยการนครราชสีมา หรือที่เรียกกันว่าชพนค่ะ และมหาวิทยาลัยวงชวลิตกุล ได้มอบทุนการศึกษาแบบเต็มจำนวนให้เลยนะคะ ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนจบปริญญาตรีค่ะ รวมถึงสายอาชีวศึกษา เรียกได้ว่าสามารถเรียนต่อเนื่องไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ถัดมานะคะที่สถาบันระดับประเทศกันบ้างค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้ประกาศมอบทุนการศึกษาฟรีค่ะ ให้แก่บุตรและคู่สมรสของทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน รวมถึงประชาชนที่เสียชีวิตจากการปกป้องอธิปไตยชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการยกย่องผู้เสียสละอย่างแท้จริง และยังเป็นการส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้ที่จากไปด้วยนะคะต่อมาค่ะยังมีอีกสถาบันหนึ่งนะคะ สถาบันนี้เรียกได้ว่าน่าประทับใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ที่ได้เสนอรับน้องปิ่นมุก บุตรสาวของจ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายค่ะ เข้าเรียนในโควต้าพิเศษนะคะ โดยไม่ต้องสอบ ซึ่งถือเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกหลานทหารผู้เสียสละได้เดินตามเส้นทางในสายวิชาชีพที่ต้องการค่ะ ทางด้านสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้านะคะที่คุ้นเคยกัน ก็ได้มอบทุนการศึกษาระดับปริญญาโทค่ะ ทั้งในสาขารัฐประศาสนศาสตร์ และนิติศาสตร์ ให้กับทายาทและคู่สมรสของทหาร และตำรวจตระเวนชายแดนที่เสียชีวิต รวมถึงผู้ที่ทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ถือว่าเป็นการยกระดับโอกาสทางการศึกษาไปสู่ระดับสูงค่ะ ทางม.สารคามเองนะคะ ก็ได้ประกาศนโยบายเช่นกันค่ะ ตอบแทนคุณทหารผู้เสียสละเพื่อชาติ ด้วยการยกเว้นค่ะ ยกเว้นค่าธรรมเนียมการศึกษาตลอดหลักสูตรเลยนะคะ ให้แก่บุตรและภรรยาของทหารผู้เสียชีวิต และบุตรของทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ในส่วนของด้านการเงินนะคะ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ก็ได้ออกประกาศระงับหนี้ค่ะ ให้กับผู้กู้ยืมที่เป็นเจ้าหน้าที่ทหาร และเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการลดภาระให้กับครอบครัวในช่วงเวลาที่ยากลำบากค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสถาบันพระบรมราชชนกค่ะที่ได้เสนอขอโควต้าและสิทธิพิเศษทางการศึกษาค่ะ ให้กับครอบครัวทหารที่เสียชีวิต ภายใต้โครงการผลิตแพทย์และทีมนวัตกรรมสุขภาพ เพื่อรองรับระบบสุขภาพปฐมภูมิทั่วประเทศค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ รัฐบาลค่ะยังได้ช้ำยัดย้ำชัดนะคะว่าเป็นการแสดงออกถึงความตระหนักและเคารพในความเสียสละของนักรบแนวหน้า พร้อมทั้งสั่งการให้ทุกหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องค่ะ เร่งเยียวยาและดูแลครอบครัวนักรบแนวหน้าอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ ไม่เพียงแต่เป็นการดูแลในช่วงเวลาหลังเหตุการณ์เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แต่ก็คือยังมีการคิดถึงอนาคตของครอบครัว ให้มีการศึกษา มีอาชีพ และมีชีวิตที่มั่นคงต่อไปค่ะ
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast